ไหม้แล้วค่ะมีบางอันไหม้แล้ว
ก็ได้รับทราบว่า ในพื้นที่ยุโรปเนี่ยในประเทศยุโรปในอินโดนีเซียในมาเลเซียบางรัฐเนี่ยนะฮะเป็นที่นิยมนะฮะในเรื่องของกระต่ายเนื้อ พี่น้องประชาชนก็นิยมนะไม่ว่าในกลุ่ม ต่างๆนะฮะ ในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแรกของสตูลนะฮะ แล้วก็มาดูในเรื่องของการจัดทำฟาร์มโดยท่านพัฒนาฝีมือและแรงงานจังหวัดเนี่ยท่านก็สนับสนุนแล้วก็ดูแลอยู่ในเรื่องของการระบบฟาร์มระบบอะไร นะครับโดยในส่วนนี้ก็มาเห็นภาพของสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่อาจจะทำรายได้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยก็ต้องให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอเนี่ยได้มาดูแลว่าเอ๊ะเราจะส่งเสริมอย่างไรแล้ว มันเข้ากับจริตคนไทยแค่ไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมพี่น้อง ศาสนิกต่างๆเนี่ยรับประทานกัน โดยสบายใจได้อย่างไรนะในส่วนนี้ก็ลงมาดูส่วนเรื่องรสชาติไม่น่าห่วงฮะรสชาติดีมากนะฮะ เรื่องความน่ารักเนี่ยก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่กล้ารับประทานนะเพราะมันสวยงาม นะครับอาจจะมองเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นอย่างที่ลงมาเยี่ยมให้กำลังใจในการที่ทางพี่น้องประชาชนชาวสตูลของเราเนี่ยนะครับ ไม่งอมืองอเท้านะฮะแล้วก็หาทาง สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ มา ในเรื่องของการรับประทานอาหาร ประเภทเนื้อสัตว์นะฮะแล้วก็คงจะให้กำลังใจนะมีโอกาสก็เดี๋ยวจะต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มา หาแนวทางกันต่อไปนะครับ
อะไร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 
ฉ่ำๆ